นี่ไฟกระพริบนี่ รถตู้สองคันเนี่ย
จะพิมพ์ นี่ไฟสวย
จอดทำไม
ลุงไม่ยอมรับโอนเลย โอ้โห
อ้วกแตกเลยนะภาษาอะไรอ่ะ
ก็ได้บอกเลย
พวกเรา ถ่ายรูป
ให้แฟน
กิน เพิ่งกิน
แน่ เธอฉันยังดูสวยอยู่ป่ะ ฉัน refer มา3รอบแล้วรอบนี้ฉันได้ ข้าวขาหมูมากิน แล้วฉันก็กิน เฉาก๊วย ฉันก็คือเหมือนไม่ได้อยู่โรงพยาบาลเหมือนฉันแบบ เวร refer ดูสิ คิดถึงเด็กๆอ่ะเมื่อไรจะเปิดวอร์ดดูสิ ไม่มีคนไข้แล้ว ไม่ขอซื้อเฉาก๊วยแค่20 บาทเอง ครีมซองจะได้แบบประหยัดพื้นที่ในการใช้ โลชั่นที่แบบน้อยๆเพราะว่าของเรามันมีแต่กระปุกใหญ่อะ ก็ กินก่อน มาล่าเช่นเดิม
ลายนะ นี่แต่โคนนะ
พี่ไม่ได้ทานหรอ